อันนี้เป็นบ่อ เลี้ยงหอยนะครับ ซึ่งกำลังทดลองเลี้ยง ครับเอาลงได้ ประมาณ อาทิตย์หนึ่งแล้วครับ ก็เอาลงประมาณ หนึ่งร้อยตัวนะครับไม่รู้ว่า เยอะไปหรือเปล่าหรือว่าน้อยไปนะครับเพราะว่ายังไม่เคยเลี้ยง นะครับก็มี ก็เอาผักตบมาลงนะครับพร้อมกับ มีสาหร่ายนะครับด้วย นะครับแล้วก็มีเอาไม้มากั้นไม่ให้ ผักตบมัน ลอยไปทั่วนะครับ อันนี้ก็คือตัวหอยนะครับ คือสังเกตดูแล้วมันกำลังออกลูกนะครับ นี่ครับน้ำก็ใสอยู่ครับ สำหรับบ่อเลี้ยงนะครับก็ เป็นบ่อเก่านะครับแต่ว่า ไม่มีพื้นครับผมก็เทพื้นเอง นะครับแล้วก็เอา ต้นกล้วยนะครับ มาแช่ไว้อาทิตย์หนึ่ง นะครับแล้วก็ทำความสะอาดครบอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ทำความสะอาด ปล่อยน้ำทิ้ง แล้วก็ เอาน้ำเติมนะครับแล้วก็เอาเอานำหอย หอยที่ผมเอามาเลี้ยงนะครับก็ได้มาจากตลาดนะครับที่จริงหอย ใน บ่อในสระของผมก็มีนะครับแต่ไม่ได้ไม่มีเวลาไปลง ไปงมหานะครับก็เลยได้ที่แรกที่เห็นนอนอยู่นั่นผมนึกว่าตายนะครับ แต่ไม่รู้มัน จะรอดไหมครับไอ้ที่นอนอยู่แบบนั้น นี่ครับ มันเกาะอยู่ขอบ ขอบบ่อ นะครับก็อาหารที่เอามาให้ก็เป็นอาหารกุ้งนะครับ กับว่าอาหารปลาดุกไม่ใช่อาหารกุ้งสิอาหารปลาดุก เอามาบดแล้วก็เอามาให้มันนะครับ ก็ให้ไม่เยอะนะครับให้นิดนึง ทีแรกผมก็ให้วันเว้นวัน แต่ว่ามีคนบอกมาว่าให้สามวันให้ครั้ง นะครับ มือจะรอด ไหมครับ ก็ยังไม่เคย เลี้ยงนะครับเป็นครั้งแรก ลองเลี้ยงดูครับ สำหรับบ่อนี้ครับ กำลังแช่ แช่ต้นกล้วยนะครับ ที่เห็นเอาผักตบลงนี่ไม่ใช่อะไรนะครับ คือพอดีผมเก็บ ผักตบมาเยอะผมก็เลยเอามาลงในบ่อนี้ด้วยนะครับ ก็แช่ต้นกล้วยนะครับ ครบอาทิตย์วันนี้แหละครับ เย็นๆเดี๋ยวอีกหน่อยผมก็จะปล่อยน้ำทิ้งล้างนะครับ อันนี้ว่าจะ เอาปลาดุกมาลงนะครับ อันนี้เป็นขนาด ร้อย ร้อยยี่สิบนะครับ เทพื้นเองครับ เป็นบ่อเก่าเหมือนกันครับ ซื้อมาหลายปีแล้วครับ ก็เอามาใช้ เดี๋ยววันนี้แหละครับก็จะได้ปล่อยแล้วก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็เอาปลาดุกมาลงนะครับ ก็ลองทำดูครับ มีพื้นที่ว่างอยู่นิดหน่อย ครับ ก็เอาท่อมาลงสองท่อแล้วครับว่าจะเอามาเพิ่มอีกแต่รอดูก่อนว่า ยังไม่ได้วางแผนนะครับ เดี๋ยวจะลองดูหอยกันนะครับ ก็ศึกษา ทั้งจากทางหนังสือจากทางเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ดูใน YouTube นะครับ นี่ครับก็ใครที่เคยเลี้ยงนะครับ ก็ คอมเมนต์แนะนำมาด้วยนะครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับ หาลูกมันลูกมันนี่นะครับ เกาะอยู่ตามไม้ เห็นหรือเปล่าไม่รู้ครับ นี่ครับ เนี่ย ครับ คือลูกมันโตเร็วมากครับลูก ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ ก็มีลูกแล้วครับ แดดร้อนครับ อันนี้ก็เป็น บ่อที่ ปลูกกวางตุ้งนะครับ คือกำลัง โตครับ ส่วนทางนี้ก็ เป็นผักชีลาวครับ ผักชีลาว แล้วก็บ่อนี่กำลังเอาลงได้ สองวันวันนี้ครับ เป็นผักชีครับ ผักชี ครับวันนี้ก็พามาชมสวน ครับ สวนครัว สำหรับ ในถุง ข่าครับ ข่าเหลือง กำลังติดครับ ข่าเหลือง ส่วนในกระถางนี่ก็เป็น อันนี้เป็นดาวเรืองครับ ดอกดาวเรือง อันนี้เป็นพริกครับ เบี้ยบักพริกครับผม ก็กำลังเริ่มปลูกนะครับ ก็ยังเพิ่งเตรียมสถานที่นะครับ นี่ครับ ยังไม่ได้ปลูกอะไรเลยครับ พาชมวันนี้ชมสวนครับ กำลังเตรียมสถานที่นะครับ ยังทำไม่เข้าที่เข้าทางเท่าไหร่นะครับ ก็ในช่วงที่กำลังเตรียมสถานที่ก็เอาอะไรมาเพาะรอครับ เดี๋ยวจะได้ลงมีพื้นที่แค่นี้ครับ ไม่กี่เมตรนะครับ ก็ยาวประมาณหกเมตรกว้างประมาณสองเมตรนี่แหละครับ ยาวหกกว้างสองนะครับ ก็น่าจะปลูกมันเป็นพื้นที่ที่นี้ก็จะเป็นมันอยู่ในร่มด้วยครับ แดดก็ส่องไม่ค่อยทั่วถึงเท่าไหร่ก็คิดว่าปลูกอะไรก็คงจะน่าจะไม่ค่อยงามแต่ต้องตัดกิ่งไม้ออกมั่งนะครับ ให้โดนแดดครับผมก็ไม่มีอะไรครับ คลิปนี้ก็แค่นี้ครับ พามาชมสวนครัวครับ สวนผัก ผักสวนครัวครับ ก็ที่มีอยู่แล้วนะครับ ก็มี อันนี้เป็นต้นขี้เหล็กครับ ผักขี้เหล็ก มีชะอมเพิ่งตัดออกครับ ตัดกิ่งแต่งกิ่งออกให้เหลือแต่กิ่งให้มันออกมาใหม่นะครับ ครับผมก็คงจะแค่นี้ครับ ฝากเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ช่วยกดติดตามครับ เป็นกำลังใจให้กับวิถีชาวบ้านอิสานเซราะกราวครับผมคลิปนี้ก็แค่นี้ครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ